ความพยายามไม่เคยทำให้ใครพ่ายแพ้ ความอ่อนแอก็ไม่เคยทำให้ใครมีชัยชนะ วันนี้เราจะมาพิชิตชัยชนะด้วยการมาเก็บหมากลูกพรุนป่าค่ะพี่น้องจ๋า แต่ว่าก็ยังบ่สุกคักจ้า ยังไม่สุกมากนะเนี่ย หมากลูกพรุนป่าจ้านี่ เต็มต้นอยู่ค่ะพี่น้องจ๋า พุ้นน่ะ นะคะ เต็มต้นอยู่จ้า หมากลูกพรุนป่านะจ้า บ่มีแต่ต้นนี้ต้นเดียวนะคะ จะบอกให้ อันนี้ก็เป็นหมากแบล็คเบอร์รี่นะคะ แบล็คเบอร์รี่แซ่บค่ะพี่น้องนะคะ อันนี้ลูกพรุนป่านะคะ คันบ้านเพิ่นก็สิว่าหมากทันเนาะ บ้านเพิ่นสิว่าหมากทันนะ หวานพอดีพี่น้อง คอยลูกแล้วกันนะ แซ่บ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  เดี๋ยวเราไปดูต้นนั้นอีกนะคะ แซ่บพี่น้อง แซ่บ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 นะคะ มาดู เนี่ย แม่นหมดค่ะพี่น้องจ๋า ต้นนี้แม่นหมดนะคะ เบิ่งหมากมันด้วยล่ะ เนี่ย หมากมันพี่น้อง เดี๋ยวจะเก็บหมากเหลืองๆ จักหน่อยไปกินก่อนนะคะ เอาลูกนี้เห็นบ่นี่ เนี่ย โอ้ ลูกนี้แตกพอดีเลย แตกพอดีเลยดูสิ เอาใหม่ เอาใหม่ เอาลูกไหนดี ลูกนี้ เนี่ย เราก็จะทำการเช็ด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  แล้วก็กินนะคะ แซ่บพี่น้อง แซ่บแซ่บ ตัวนี้ก็แม่น ตัวนี้ก็แม่นพี่น้อง นี่ก็แม่นนะคะ มื้ออื่นมื้อฮื้อนี่ โอ้ มื้ออื่นมื้อฮื้อนี่สุกคักเด้อนี่พี่น้อง มื้ออื่นมาเก็บใหม่ เบิ่ง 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 เออ หมากนี่มันนั่น มันเป็นแมง พี่น้องเอ้ย โอ้ ด้วยล่ะ เอาหน่วยนี้ หน่วยนี้ โอ้ย ตาย โอ้ย เหี่ยซ้ำ โอ้ย ลูกนี้มันเป็นแมง โอ้ย พี่น้อง ดกอีหลีเด้พี่น้องเอ้ย ดกอีหลีกับพี่น้องมึงด้วยล่ะ ดก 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 เนี่ย ต้องเอาหน่วยเหลืองๆ นี่ หน่วยนี่เหลืองกว่าหมู่ เห็นไหมคะ หน่วยนี้เหลืองนะคะ เนี่ย เนี่ย สุกเนี่ย ก็จะคือจังทรงเป็นแมงวะ เป็นแมงบ่ บ่ แซ่บแซ่บพี่น้อง แซ่บ เต็มอยู่พี่น้อง ดูล่ะ ดูล่ะพี่น้อง หน่วยนี้ก็หน่วยเหลือง หน่วยนี้ก็แซ่บ เนี่ย เนี่ย พี่น้อง อุ้ย แซ่บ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  อ้าย สุดยอดเลย ไอ้ยา หมากนี่สุกหน่วยเดียวพี่น้อง มึงด้วยล่ะ อ้าว ว้าว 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 อันนี้พันธุ์สีแดงค่ะพี่น้อง อันนี้พันธุ์สีแดง ว้าว สีแดงสุกหลาย ต้นนี้อยู่ข้างเทิงพี่น้อง ตาย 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 มึงดูนี่ พี่น้อง พี่น้อง แต่หน่วยสีแดงมันก็อยู่สูงแท้ แซ่บ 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 ว้าว หน่วยสีแดงอยู่สูงพี่น้องเอ้ย เอาบ่ได้ เอาบ่ได้ ต้นนี้สูง ต้นนี้สูง ต้นนี้อยู่สูง พุ้นน่ะ แม่นหมดพี่น้องเอ้ย แม่นหมดค่ะพี่น้อง พุ้นน่ะ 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 แม่นหมดนะคะ ถ่ายกล้องหน้าซูมบ่ได้พี่น้องจ๋า เฮาก็บ่ซูมมันแหละเนาะ เฮาก็สิเบิ่งแต่หน่วยต่ำๆ มันนี่ล่ะพี่น้อง เห็นบ่นี่ เห็นบ่คะ เห็นหน่วยบ่ พุ้นน่ะ พุ้นน่ะพี่น้อง มึงดูล่ะ ว้าว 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 มื้ออื่น มื้ออื่น มื้ออื่นพอดีกว่านี้พี่น้อง มื้ออื่นพอดีกว่านี้พุ้นน่ะ เบิ่งหมากดูพี่น้อง พุ้นน่ะ เบิ่ง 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 พุ้นน่ะ เห็นบ่ เห็นบ่ เห็นหมากบ่ พุ้นน่ะ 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 หมากนี่สิพอดีกินพี่น้อง หมากนี่สิพอดีกิน อึ๊บ ความพยายามอยู่ที่ไหน ความสำเร็จอยู่ที่นั่น ปิ้ว เนี่ย ได้มาแล้ว เนี่ย แซ่บ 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 พี่น้อง แซ่บ หาเบิ่งอีกก่อน หาเบิ่งอีกก่อน อันทางนี้ ทางนี้บ่อนซ้อนนะพี่น้อง นี่บักกัน บักแอปเปิ้ลพี่น้อง <laughs> บักแอปเปิ้ลหลายโพดพี่น้อง เพีย เพียเต็มดินย่อยมันย่างอยู่พุ้นนี่ บักแอปเปิ้ล แม่นหมด บักแอปเปิ้ลนี่พี่น้องเอ้ย แม่นหมดเด้นี่ ท้ายหมู่บ้านพี่น้อง ท้ายหมู่บ้าน เห็นบ่นี่ ท้ายหมู่บ้าน โอ้ย อ่อนซ้อน อ่อนซ้อน อ่อนซ้อนพี่น้อง อ่อนซ้อนหมากแอปเปิ้ลก็หลาย แต่ว่าบ่มักพี่น้อง อันไปเก็บ อันเก็บไปกินมื้อละหน่วยซื่อ กินกับแจ่ว อันนี้ก็แอปเปิ้ลพี่น้อง อันนี้ก็แอปเปิ้ล แต่ว่าหมากอันนี้นี่ หมากอันนี้ อันคือจั่งบักถั่ว อันถั่วดินบ้านเฮานี่ล่ะ แต่ว่ามันอัน โอ้ บ่แม่น คือกันกับบักบกบ้านเฮาพี่น้อง เพราะว่าเฮา คันมันหล่นลงมานี่ เฮาจะเอาตีนขยี้ขยี้ก็สิเหลือแต่ในมัน แล้วเอาในมันนั่นตากแห้ง ตากแห้งแล้วเฮาเอาเครื่องหนีบ เอาเม็ดมันมากิน สิไปทอดหรือไปอบก็แซ่บ หรือว่าบ่ทอดบ่อบก็กินได้เลย คือจั่งถั่วดินบ้านเฮาพี่น้องนะคะ เอาพี่น้อง ส่ำนี้แหละพี่น้องเอ้ย คลิปนี้ก็ได้นะคะ คลิปนี้พอแค่นี้ก่อนนะคะ รักนะ จุ๊บจุ๊บ อันนี้ก็ป่าหมากไอ้ หมากแบล็คเบอร์รี่ค่ะพี่น้องจ๋า ป่าแบล็คเบอร์รี่นะคะ แถวนี้ป่าแบล็คเบอร์รี่นะคะ ท้ายหมู่บ้านค่ะพี่น้องจ๋า ท้ายหมู่บ้านนะคะ โอเคนะคะ ทุกคน ขอให้ทุกคนมีความสุขกับคลิปวิดีโอนี้นะคะ หมากอันนี้หลายหลายพี่น้อง ผลไม้ช่วงนี้หลายค่ะพี่น้องจ๋า เดี๋ยวเราจะเดินทางกลับบ้านกันนะคะ ก็ขอให้ทุกคนมีความสุข สุขภาพแข็งแรง ร่ำรวย ร่ำรวยนะคะ ปรารถนาสิ่งใดขอให้สมหวังทุกประการ ดีไหมคะ บอกตัวเอง ย้ำตัวเองว่ารวย รวย รวย สำเร็จ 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 โอเค รักนะ จุ๊บจุ๊บ